สวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีคลิปนี้จะพาท่านผู้ชม มาชม ว่านสี่ทิศนะครับ จะเป็นสีออกส้มๆนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือยังไงนี่แหละ ที่ถ่ายตอนเย็นแล้วครับ แสงมันก็เลยมีน้อยครับ นี่ก็ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะ พอดีช่วงเช้าๆไม่ค่อยว่างอะไรไม่ได้ถ่ายครับ ถ่ายช่วงเย็นให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน พันธุ์พื้นเมืองสีส้มๆ ก็ บ้านผมก็จะเรียกว่า ว่านเมษา เพราะว่า เขาจะเริ่มออกดอกช่วงปลายเดือนมีนาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงเดือนเมษาก็เริ่มทยอยออกดอกไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม รู้สึกว่า ดอกเขาจะร่วงโรยเร็วมากเลยนะเนี่ยอย่างช่อนี้นะเนี่ยเพิ่งบานเมื่อวานนี้นี่เอง นะเหลือดอกเดียวแล้วนะ เพราะว่า โรยเร็วมากเลยเห็นไหมหุบไป 2-3 ดอกแล้วเนี่ย ก็เหลือตรงนี้นะ ตรงนี้ ก็เพิ่งบาน ประมาณช่วงเมื่อวานนี้เย็นๆนี่ก็เริ่มจะใกล้ๆจะสลบแล้วนะ ใกล้จะร่วงโรยแล้วนี่ไอ้ตรงนี้จะร่วงโรยแล้วนะเห็นนะเริ่มหุบๆแล้ว ร่วงโรยเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม นี่ พยายามถ่ายชัดๆใกล้ๆหน่อย นี่ ส่วนมากนี่นะต้นหนึ่งเขาก็จะมี4 ดอกนะ ถ้า ไอ้ต้นไหนหัวไหนไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะมี3 ดอก คือไม่ต่ำกว่า3 ดอกอ่ะ4 ดอกอ่ะ นี่เพิ่งจะโผล่มานะ นี่ลำเขาจะใหญ่หน่อยต้นนี้ นี่ลำใหญ่หน่อย เพิ่มจะปิออกมานะ นี่ ปลูกเอาไว้ในเนี่ย ดีกออิฐแล้วก็ ปลูกเอาไว้ในนี้แหละ ไอ้ที่เห็นในมุมเขียวๆนี่เป็นอวนนะเขียวๆพวกเนี้ยเนี่ย เป็นอวนเพราะว่า หมามันชอบเยี่ยวใส่มันมาถึงมันก็ยกขาเยี่ยวปิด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 นะเยี่ยวใส่ไปก็เลยต้องล้อมไอ้อวนฟ้าๆเขียวๆเนี่ย ส่วนดินก็เป็นดินขุดตะกุยเอาแถวๆรอบๆบ้านนี่แหละ มันจะเป็นดินร่วนปนทรายนะและที่เห็นนี่ก็คือไอ้พวกลูกหมากเนี่ยนะ เนี่ย เศษลูกมงลูกหมากมันตกลงมามันทับถมนะ ผมก็เพิ่งตะกุยเอาลูกมันออกไปทิ้งนะ เพราะว่าดอกมันโผล่ขึ้นมามันดันไอ้พวกเนี่ย ลูกหมากลูกอะไรแห้งๆเนี่ย แล้วมดมันมาทำรังนะ เรียกได้ว่า พอมันออกดอกทีก็บูรณะ สักทีหนึ่งตะกุยเอาใบบงใบไม้ออกตอนแรกมันทับถมเต็มไปหมดเลยนะพอมันออกดอกแล้วก็ ช่วยเหลือมันหน่อยบูรณะมันหน่อยให้ดูดีไง ช่วยเหลือจะได้แทงดอกออกมาง่ายๆนะ นี่นะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยต้นยังอยู่เลยนะเนี่ยต้นหมากเนี่ย ถอนทิ้งไปเลย ขึ้นง่ายมากเลยนะถอนไม่เอาแล้วถอนทิ้งไปเลยส่วนต้นมันนี่ต้นมันนี่ต้นมันตายแล้วนะเนี่ย มันโดนด้วงกัดกินนะเนี่ยขึ้นไปยอดนะ ตายแล้ว เนี่ยอันนี้ก็เป็นนี่นะเห็นนะเพิ่งจะโผล่พ้นออกมานะเมื่อวานซืนยังไม่โผล่เลยนะพอเราตะกุยเอาเศษใบบงใบไม้อะไรที่ทับถมหัวเขาออกเขาก็จะขึ้นมาอย่างง่ายๆเลยนะเนี่ย ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆหัวไม่อยู่ใต้ดินนะมันถูกทับอยู่อ่ะนี่ก็ใช่เนี่ยนะถูกทับมานะ เนี่ย ก็ยังมี ตอนแรกๆมีเยอะมากเลยนะ คือไม่ได้ดูแลมันเท่าไหร่อ่ะ พอมันออกดอกโผล่พุ่นขึ้นมาทีเราก็บูรณะช่วยเหลือมันสักทีให้แทงดอกได้ง่ายๆตะกุยเอาเศษวัชพืชใบบงใบไม้ลูกหมากลูกหมากไปทิ้ง นี่ก็ใช่ทั้งนั้นแหละเนี่ย เห็นนะเนี่ย นี่ใช่นะปิมมานี่ก็ใช่กำลังแทงขึ้นมาจากใต้ดินแล้วเนี่ย เขียวๆอ่ะ นี่ก็แทงขึ้นมาแล้วนิดหน่อย เริ่มทยอยบานมาเรื่อยๆโผล่พ้นขึ้นมาจากดินนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายในกระถางนะท่านผู้ชมเราจะมีอีกในกระถางที่อยู่หน้าบ้านนะ มาเดี๋ยวจะพาไปชมกัน แล้วเราก็มาถึงแล้วนะท่านผู้ชม นี่ใส่ในถังสีเอาไว้เนี่ย ปลูกเอาไว้ นี่ ออกดอกพลูพรั่งเลย เต็มเลยนี่ท่านผู้ชม ถ่ายตอนเช้าๆนี่มันจะสีมันจะสดกว่านี้นะ ตอนนี้มันแดดมันล่มแล้วอ่ะ มันก็เลยสีออกไม่ค่อยชัดเจนนะ นี่บางต้นก็ร่วงโรยไปมั่งแล้วนะเนี่ย นี่ร่วงโรยไปแล้วเมื่อวานนี้ ก็ เหลือพวกนี้นะ สีส้ม มีลายๆขาวๆนะท่านผู้ชม เห็นเขาว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองนี่แหละไอ้สีส้มเนี่ย ปลูกง่ายมากท่านผู้ชม ดินอะไรก็ได้ปลูกได้โดยการ เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้เขาก็ มีใบมั่งนะท่านผู้ชม นี่ พอเลยเดือนเมษาไปแล้วนะเขาจะเริ่มเป็นใบ อันนี้เขาจะมีใบพร้อมขึ้นมาเพราะว่ารดน้ำครับ เนี่ย ช่วงนี้เขา จะช่วงนี้เขา ประมาณหน้าฝนนี่แหละ เขาจะเริ่มเป็นใบโผล่ขึ้นมามีแต่ใบนะ พอเข้าฤดูหนาวแล้วก็เข้าฤดูร้อนก็จะเหลือแต่หัว ต้นใบเขาก็จะตายหมดนะ ช่วงนี้เราจะต้อง งดน้ำ จากนั้นเขาก็จะกลายเป็นดอก มีแต่ดอกอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องมีใบเลย แต่ถ้าเราให้น้ำอยู่อะไรอยู่ก็จะมีใบ ขึ้นมาด้วยนะ นี่ มามุมนี้มั่งมุมนี้มั่ง นี่ ชัดๆเลย เดี๋ยวเราจะลาไปด้วย ว่านสี่ทิศหรือว่านเมษา ที่กำลังออกดอกดกๆ พึบพับพึบพับเลยนะท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ